จากคณะกรรมการปปชนะครับให้มาแถลง ผลการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการปปชที่ได้มีการพิจารณาวินิจฉัยสำนวนการไต่สวนข้อเท็จจริง กรณีมีเรื่องกล่าวหา นายนิพนธ์บุญยมณีนะครับเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลากรณีการปฏิบัติหรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบไม่เบิกจ่ายเงินค่าซ่อม ไม่เบิกจ่ายเงินค่ารถซ่อมบำรุงทางอเนกประสงค์นะครับชนิด10ล้อจำนวน2คัน ในวงเงิน50ล้าน บาทเศษนะครับให้แก่คู่สัญญา เรื่องนี้เนื่องจากมีกรณีการกล่าวหาเข้ามาและคณะกรรมการปปช.ก็ได้มีมติแต่งตั้งคณะอนุกรรมการไต่สวนนะครับเพื่อดำเนินการ เรื่องนี้เหตุเกิดมาประมาณปี56นะครับ2556นะครับเป็นเรื่องที่เริ่มตั้งแต่ ทางอบจ.ในสมัยนั้นนะครับ ได้มีการดำเนินการ จัดซื้อรถนะฮะอเนกประสงค์บำรุงทางเนี่ยนะครับชนิด10ล้อจำนวน2คัน โดยเป็นรถเครื่องยนต์ดีเซล มีกำลังไม่น้อยกว่า200แรงม้า นะฮะงบประมาณที่ตั้งไว้ในขณะนั้น51ล้านบาทนะฮะ ปรากฏว่า มีผู้ ใช้วิธี e-auction นะครับก็คือการประกวดราคาก็มีผู้มาซื้อแบบ6รายนะครับแล้วก็มีมายื่นซองเสนอราคา2ราย โดยปรากฏว่าบริษัทพลวิทย์เทคพลัสจำกัดเป็นผู้ชนะการประมูล เนื่องจากได้มีการเสนอราคาต่ำสุดเป็นเงิน50ล้าน850,000 บาทนะฮะองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาขณะนั้นก็มีนายอุทิศชูช่วย เป็นนายกองค์การบริหารส่วน จังหวัดสงขลาได้มีการทำสัญญาจัดซื้อรถซ่อมบำรุงทางอเนกประสงค์กับบริษัทพลวิทย์ เทคพลัสจำกัดนะครับ ต่อมาวันที่ 28 สิงหาคมในปีเดียวกันคือปี 56 นายนิพนธ์บุญยมณีนะครับได้เข้ามาดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา แล้วก็ในวันที่ 8 ตุลาคมปี 56 บริษัทพลวิทย์เทคพลัสจำกัดได้มีการแจ้งส่งมอบรถทั้งสองคัน คณะกรรมการได้มีการตรวจรับ รถทั้งสองคันแล้วเห็นว่ามีปริมาณคุณภาพถูกต้องครบถ้วน ก็ได้มีการรายงานการตรวจรับให้ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับซึ่งปฏิบัติราชการแทน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา มีการลงนามรับทราบผลการตรวจรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วดังนั้น ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการพัสดุของหน่วยการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นพ.ศ. 2535 ในข้อ 64 อนุ 4 ถือว่าการดำเนินการตรวจรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้น ตามระเบียบก็จะต้องมีการเบิกจ่ายเงินให้กับทางผู้รับจ้างโดยเร็ว แต่ปรากฏว่า ทางนายนิพนธ์นะครับบุญญามณีเนี่ยได้รับทราบ เกี่ยวกับเรื่องการตรวจรับนะครับแล้วก็ได้มีการนำเสนอให้คุณนิพนธ์เนี่ยนะครับ ทำหนังสือแจ้งไปยังสำนักงานขนส่งจังหวัดสงขลาเพื่อมอบอำนาจให้กับทางบริษัทพลวิทย์ ไปจดทะเบียน โอนมาเป็นกรรมสิทธิ์ของ รถเนี่ยโอนกรรมสิทธิ์รถมาเป็นกรรมสิทธิ์ขององค์การบริหารส่วนจังหวัด สงขลาแต่ปรากฏว่าคุณนิพนธ์ไม่ยอมลงนามในหนังสือแจ้งไปยังขนส่งจังหวัด กลับสั่งให้เจ้าหน้าที่ ไปดำเนินการทดสอบ เหมือนกับเป็นการตรวจรับอีกครั้งหนึ่งไปทดสอบประสิทธิภาพทั้งที่การดำเนินการตรวจรับรถดังกล่าวทั้งสองคันเนี่ย มีการตรวจรับเรียบร้อยแล้วชอบด้วยระเบียบเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ทางคุณนิพนธ์ก็ยังไม่ลงนามนะครับไม่ยอมลงนามหนังสือ ก็ปรากฏว่า ต่อมานะครับทางบริษัทเองแล้วก็แจ้งว่าในเรื่องนี้กรรมการก็ได้ตรวจรับเรียบร้อยแล้วจะต้องเบิกจ่ายเงินให้นะครับแต่ก็ภายหลังทางบริษัทพลวิทย์ก็ยินยอมนะครับนำรถทั้งสองคันน่ะไปทดสอบตามที่ทางคุณนิพนธ์สั่งการ นะครับในการสั่งการเนี่ยไม่ได้มีการเสนอ จากเจ้าหน้าที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือเจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่นะครับเป็นการสั่งการของคุณนิพนธ์โดยตรงนะฮะไม่มีใครเป็นคนเสนอเลยว่าให้มีการดำเนินการทดสอบรถใหม่นะครับ ก็ปรากฏว่าในการทดสอบที่ทางบริษัทพลวิทย์เอารถไปทดสอบก็อุปกรณ์ที่ตั้งมากับรถมีคุณสมบัติตามที่กำหนดเอาไว้ถูกต้องทุกประการนะครับเนื่องจากบริษัทพลวิทย์เองเนี่ยก็เคยขายรถชนิดเดียวกันเนี่ยให้ทางอบจ.มาครั้งหนึ่งแล้วนะ ก็ปรากฏว่าหลังจากนั้น ทางคุณนิพนธ์เมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 57 นะครับ คุณนิพนธ์บุญญามณีเนี่ยได้มีการมอบอำนาจให้บริษัทพลวิทย์เทคพลัสจำกัดไปดำเนินการจดทะเบียนรถหลังจากที่มีการทดสอบอีกครั้งหนึ่งก็ ลงนามยินยอมคราวนี้ให้ไปจดทะเบียนกันที่ขนส่งได้แล้วก็โอนกรรมสิทธิ์มาเป็นขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเพราะฉะนั้นการดำเนินการในรถคันนี้ถือว่าเป็นกรรมสิทธิ์ของทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วนะครับ ในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ในปี 57 ก็ได้มีการเสนอเรื่องให้ทางคุณนิพนธ์เนี่ยเบิกจ่ายเงินค่ารถทั้งสองคัน ให้แก่บริษัทพลวิทย์ตามสัญญาจ้างแต่ปรากฏว่าทางคุณนิพนธ์กลับละเว้นไม่จ่ายเงินตามสัญญาให้กับบริษัทพลวิทย์นะครับทางบริษัทจึงได้มีการร้องเรียนไปยังสำนัก ตรวจสอบพิเศษภาค 5 หรือของสตง.ในภาคที่ 15 แล้วก็จังหวัดสงขลา ก็ปรากฏว่าทั้งสองหน่วยงานนะครับทั้งสตง.ภาค 15 แล้วก็จังหวัดสงขลาได้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงและได้มีการแจ้งไปยังองค์การบริหารส่วนจังหวัดว่าเมื่อมีการดำเนินการตรวจรับรถทั้งสองคันเรียบร้อยเป็นไปตามระเบียบถูกต้องทุกประการแล้วนะครับทางองค์การ บริหารส่วนจังหวัดสงขลาควรที่ต้องปฏิบัติให้เป็นไปตามระเบียบกฎหมายที่กำหนดไว้คือ ความหมายก็คือว่าก็ต้องดำเนินการเบิกจ่ายเงินให้แก่คู่สัญญาไม่เช่นนั้นอาจจะก่อให้เกิดความเสียหาย เนื่องจากอาจจะถูกฟ้องร้องว่ามีการผิดสัญญานะครับ อันนี้เป็นข้อแนะนำของทางจังหวัดแล้วก็ทางสตง.ภาคที่ 15 แต่ก็ปรากฏว่า ทางคุณนิพนธ์ก็ยังไม่ยินยอมที่จะเบิกจ่ายเงินโดยอ้างว่า ได้รับเรื่องร้องเรียนกรณีการจัดซื้อครั้งนี้มีการหัว โดยบริษัทที่เข้ามาเป็นคู่สัญญากับอีกบริษัทหนึ่งนะครับที่เข้ามาเสนอราคา ซึ่งในเรื่องนี้ความจริงทางจังหวัดเองนะแล้วก็มีการตอบไปแล้วนะครับว่าเรื่องการเบิกจ่ายเงินเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งกรณีเรื่องที่ปรากฏข้อเท็จจริงว่ามีการร้องเรียนเรื่องหัวเนี่ยเขาก็บอกให้ทางอบจ.ไปดำเนินการสอบสวนข้อเท็จจริงถ้าหากพบว่ามีการกระทำผิดก็ให้ไปดำเนินการทางวินัยทางอาญาและทางแพ่งกับบุคคลที่เกี่ยวข้องก็คือแยกกันไปนะครับสัญญาก็ต้องปฏิบัติให้เป็นไปตามสัญญาตามระเบียบที่กำหนดเพราะในขณะนั้นเนี่ยยังไม่ปรากฏข้อเท็จจริงว่าจะมีพฤติการหัวหรือไม่มีเพียงการร้องเรียนเข้ามานะครับในเรื่องนี้คณะกรรมการปปช.ก็พิจารณาเห็นว่าการที่ทางคุณนิพนธ์บุญญามณี ไม่ยอมเบิกจ่ายเงินให้แก่บริษัทพลวิทย์เทคพลัสโดยอ้างว่าการเสนอราคากระทำการโดยมีเจตนาไม่สุจริตหรือมีพฤติการหัวกันนะฮะ ก็ปรากฏว่าทางบริษัทพลวิทย์เนี่ยก็ได้มีการยื่นฟ้องไปยังศาลปกครอง จังหวัดสงขลาคือยื่นฟ้ององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาว่าไม่เบิกจ่ายเงินให้ซึ่งปรากฏว่าในเบื้องต้นศาลปกครองสงขลามีคำพิพากษาให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดผู้ถูกฟ้องคดีชำระเงินค่ารถทั้งสองพร้อมด้วยดอกเบี้ย 7.5% ต่อปี รวมเบ็ดเสร็จเป็นเงินจำนวนที่สั่งให้อบจ.จ่ายให้แก่ทางบริษัท 52,062,041 บาท นะครับรวมดอกเบี้ยเพราะฉะนั้นแทนที่จะจ่าย50ล้าน8แสนกว่านะครับต้องไปจ่ายเพิ่มเป็น52ล้านเนื่องจากมีดอกเบี้ย 7.5% นี่คือความเสียหายที่เกิดขึ้นในขณะเดียวกันในคำพิพากษาของศาลปกครองเองก็ได้มีการพิจารณาเกี่ยวกับกรณีว่าที่มีการต่อสู้ว่ามีการหัวกันขึ้นศาลก็มองว่ายังไม่ปรากฏพฤติการเพียงพอที่จะรับฟังไว้ได้ว่ามีการหัวนะฮะแต่เรื่องการปฏิบัติตามสัญญาเนี่ยต้องปฏิบัติให้เป็นไปตามระเบียบและกฎหมายที่กำหนดไว้นะครับการเพิกเฉยหรือละเว้นไม่มีการดำเนินการนะเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะครับในชั้นนี้คณะกรรมการพิจารณาเห็นว่าการกระทำของคุณนิพนธ์เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา มีมูลความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ นะครับเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 และมีพฤติการกระทำการเป็นการฝ่าฝืนต่อความสงบเรียบร้อยหรือสวัสดิการของประชาชน หรือละเลยไม่ปฏิบัติตามหรือปฏิบัติไม่ชอบด้วยอำนาจหน้าที่ตามพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดพ.ศ. 2540 มาตรา 79 จึงมีมติให้ส่งรายงานสำนวนการไต่สวนและเอกสารที่เกี่ยวข้องไปยังอัยการสูงสุดเพื่อฟ้อง คดีต่อศาลที่มีเขตอำนาจและไปยังผู้มีอำนาจแต่งตั้งถอดถอนเพื่อพิจารณาดำเนินการต่อไป สำหรับในเรื่องนี้เนื่องจากมีการกล่าวหาคุณนิพนธ์ในขณะที่ดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดซึ่งไม่ใช่ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่อยู่ในเขตอำนาจของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับโดยหลักแล้วเนี่ยทางอัยการสูงสุดถ้าเห็นด้วยจะต้องส่งเรื่องฟ้องไปยังศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบในเขตพื้นที่ที่เกิดเหตุนะครับอันนี้ก็ขอเรียนให้ทราบ ผมจะขออนุญาตอีก step หนึ่งนะครับผมอันนี้จะเป็นเรื่องรายละเอียดข้อเท็จจริงเดี๋ยวจะขออนุญาตพิจารณาเกี่ยวเรื่องเหตุผลนะครับที่คณะกรรมการได้วินิจฉัยซึ่งเราก็ได้มีการจัดทำ flowchart นะครับ ขออนุญาตเข้ามาแถลงใกล้ๆนิดนึงกับทาง วันนี้อาจจะจอเล็กนิดนึงนะครับปรากฏว่าบริษัทพลเหนือในราคา50 ล้านบาทเศษนะครับเสนอต่ำนะ นายอุทิศชูช่วยในขณะดำรงตำแหน่งนายกอบจขณะนั้นนะครับประกาศจัดซื้อรถนะครับด้วยวิธีการประกวดราคาหรือดำเนินการโดย e-auction นะครับ10 เมษายนปี นะครับ ด้านนี้นะครับ โอเคขออนุญาตนิดนึงนะครับ ถ้าเหยียบพลาดพลั้งไปก็ขอกราบประทานโทษด้วย ในขั้นตอนที่2นะครับทำตัวเลขไว้เห็นเลยบริษัทพลวิทย์เทคพลัส เป็นผู้ชนะการประกวดราคาครั้งนี้เสนอราคาต่ำสุด50 ล้านบาทเศษนะครับ วันที่31พฤษภาคม56อบจ.สงขลาโดยทางคุณอุทิศชูช่วยได้มีการลงนามในสัญญา จัดซื้อรถดังกล่าวแล้วนะฮะ วันที่8ตุลาคม56ทางบริษัทพลวิทย์ได้มีการส่งมอบรถทั้งสองคัน9ตุลาคม56ถัดมานะครับคณะกรรมการตรวจรับพัสดุได้ตรวจรับพัสดุรถทั้งสองคันไปที่เรียบร้อย อย่างที่ผมได้เรียนนะว่าเป็นไปตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยพัสดุนะครับ แล้วก็ทางนายกอบจ.สงขลาได้รับทราบการดำเนินการดังกล่าวแล้วปรากฏว่าเมื่อมีการเสนอเรื่อง ไป ให้ทางคุณนิพนธ์บุญญามณีขณะนั้นเข้ามาดำรงตำแหน่งนะครับเมื่อวันที่18ตุลาคม เมื่อวันที่28สิงหาคม56นะครับเข้ามา28สิงหาคมปี56มีการเสนอหนังสือเพื่อให้ลงนามไปยังกรมการขนส่งทางบกเพื่อให้จดทะเบียนโอนรถ นะจากบริษัทไปเป็นของอบจ.นะครับตามเงื่อนไขของสัญญาจ้างคุณนิพนธ์ ปฏิเสธการลงนามมีหนังสือและมีการสั่งการ นะครับให้ทางพัสดุว่าให้บริษัท มาดำเนินการทดสอบรถ อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในระเบียบเนี่ยจะไม่มีการกำหนดนะครับเนื่องจากมีการตรวจรับเป็นที่เรียบร้อยเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับปรากฏว่า ต่อมานะครับเมื่อ7 มกราคม57บริษัทก็ยินยอมนะครับเอารถมาทดสอบอีกทีหนึ่งทดสอบระบบทั้งหมดเลยนะครับตามเงื่อนไขที่ทางคุณนิพนธ์วางไว้นะ คุณนิพนธ์ยอมแล้วตอนนี้ ก็ลงนามในหนังสือถึงกรมการขนส่งทางบกเพื่อให้ไปจดทะเบียนรถ หลังจากนั้นวันที่17 กุมภาพันธ์57นะครับ อบจ.ก็ได้รับรถเป็นที่เรียบร้อย เมื่อรับรถแล้วนะครับตามสัญญาก็ต้องจ่ายเงินให้กับทางบริษัทแต่ทาง คุณนิพนธ์ก็กลับไม่ดำเนินการจ่ายเงินนะครับตามสัญญาจ้างให้กับทางบริษัท นะ วันที่ 28 นะครับ มีนาคม 57 นะสตง.ภาค 15 แล้วก็จังหวัดนะครับได้มีหนังสือแจ้งมาเมื่อวันที่ 5 มิถุนายนของจังหวัดนี้ 5 มิถุนายนนะครับสตง.แจ้งมาตั้งแต่มีนานะครับว่า อบจ.แจ้งให้ทางอบจ.สงขลานะครับทางการเบิกจ่ายเงินค่ารถนะครับเพราะมิฉะนั้นแล้วจะก่อให้เกิดความเสียหายนะเนื่องจากไม่มีการปฏิบัติให้เป็นไปตามระเบียบอาจจะถูกฟ้องร้องดำเนินการได้อันนี้ถือว่ามีการทักท้วงจากทั้งสองหน่วยงานเลยครับทั้งหน่วยงานจังหวัดแล้วก็ทางสตง.นะครับพอดูแล้วเนี่ยการดำเนินการเนี่ยเป็นไปโดยถูกต้องตามระเบียบกฎหมายแล้ว แต่ทางคุณนิพนธ์เองก็ยังไม่ยอมที่มีการเบิกจ่ายเงินอ้างว่าการเสนอราคาครั้งนี้ไม่สุจริต นะ ปรากฏว่า ในวันที่ 7นะฮะศาลปกครองมีการฟ้องไปยังศาลปกครองฟ้ององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะครับในเรื่องนี้โดยทางบริษัทพลวิทย์ศาลปกครองพิพากษาเบื้องต้นนะครับคดีอาจจะยังไม่ถึงที่สุดเพราะว่าต้องไปยังศาลปกครองสูงสุดเท่าที่ทราบอยู่แต่เบื้องต้นศาลปกครองพิพากษาว่าให้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเนี่ยชำระเงินพร้อมค่า เบี้ยปรับหรือค่าดอกเบี้ยนะครับให้แก่ทางบริษัทพลวิทย์ในจำนวน52 ล้านนะครับ 62,041 บาทนะฮะ ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยความเสียหายเกิดขึ้นและก็ปรากฏว่าวันนี้รถอบจ.ได้มารับไว้แล้วแต่มีการจอดทิ้งเอาไว้แล้วก็ยังไม่มีการใช้งาน จนถึงปัจจุบันนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 6-7 ปีแล้ว นะครับอันนี้ก็เป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นอันหนึ่งเพราะฉะนั้นกรณีที่ทางคณะกรรมการปปช.พิจารณาเห็นว่าทางคุณนิพนธ์อ้างว่าเรื่องนี้มีการฮั้วกันกับบริษัทที่เข้าเสนอราคาโดยหลักแล้วนะครับจะต้องมีการดำเนินการถ้าไม่ยอมรับก็ต้องยกเลิกสัญญา คืนรถไปคืนหลักประกันไปและมีการดำเนินการเอาผิดกับบุคคลที่เกี่ยวข้องแต่ปัจจุบันนะครับปรากฏว่าทางคุณนิพนธ์เองเนี่ย ก็ มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนจริงนะครับแต่วันนี้ยังไม่ปรากฏรายละเอียดก็จริงว่ามีการดำเนินการเอาผิดกับใครมีการไปดำเนินการแจ้งความร้องทุกข์ไว้อยู่นะครับ เรื่องนี้ปรากฏว่าความจริงเนี่ยมันมีการร้องเรียน โดยบุคคลหนึ่งนะครับผม ร้องเรียนไปยังอบจ.สงขลาว่าในการจัดซื้อครั้งนี้มีการฮั้วกันคือร้องเรียนไปเมื่อวันที่ 12 ธันวาคมปี 56 12 ธันวาคมปี 56 เพิ่งร้องเรียนไปนะครับ แต่เรื่องที่บอกว่าให้ไปตรวจสอบทดสอบรถใหม่เนี่ยเหตุเกิด ประมาณตุลาคมปี 56 เหตุเกิดก่อนเพราะฉะนั้นคณะกรรมการก็เห็นว่าไม่มีเหตุผลใดที่จะไปชะลอการตรวจรับรถ การจดทะเบียนนะครับรวมทั้งการเบิกจ่ายเงินให้ เนื่องจากผู้ร้องเพิ่งจะมาร้องเอาธันวาเหตุนั้นนะครับและเมื่อทราบเหตุนั้นในโดยหลักแล้วเนี่ยนะครับถ้ามันมีพฤติการหัวอะไรต่างๆเนี่ยต้องรีบดำเนินการนะถ้าปล่อยทิ้งเอาไว้ก็ก่อให้เกิดความเสียหายในชั้นนี้คณะกรรมการจึงวินิจฉัยว่าการกระทำคุณนิพนธ์เนี่ย มีมูลเป็นความผิดฐานสอบถามเพิ่มเติมครับ
ในประเด็นเรื่องฮั้วประมูล
ตอนนี้นะครับ บุคคลที่ร้องเรียนไปยังอบจ.สงขลาเนี่ยเพิ่งจะร้องเรียนมาที่ปปช.ในเรื่องมีการฮั้วที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 4 มกราคมปี 61 บุคคลคนเดียวกันนะครับที่ร้องเรียนไปที่อบจ.เมื่อปี 56 นะครับถ้าที่ผมตรวจสอบเนี่ยเขาบอกเพิ่งจะมาร้องที่ปปช. 4 มกราคม 61 สังเกตดูนะครับความจริงกรณีการร้องเรียนด้านฮั้วเนี่ยมันเกิดขึ้นกระทำการปุ๊บต้องมีการร้องเรียนยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือมีการแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่มีหน้าที่และอำนาจดำเนินการเช่นปปช.พนักงานสอบสวน นะครับปปท.เองหรือกรมสอบสวนคดีพิเศษเพื่อให้ไปดำเนินคดีกับบุคคลที่กระทำความผิดนะครับแต่ในเรื่องนี้กลับปรากฏว่ายังไม่มีการดำเนินการเพิ่งจะมาแจ้งความดำเนินคดีส่วนทาง ทราบว่าอบจ.เองเนี่ยครับก็ไปแจ้งความ ต่อพนักงานสอบสวนอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยว ผมไม่แน่ใจว่าไปแจ้งความเมื่อไหร่นะครับแต่ไปแจ้งความน่าจะหลังจากที่มีการรับเรื่องร้องเรียนพอสมควรนะครับในเรื่องนี้ ครับเชิญครับ
โฆษกคะมีผล การชี้มูลครั้งนี้จะมีผลกระทบต่อ
ท่านครับรบกวนท่านยืนตรงที่
การปฏิบัติ
เดี๋ยวขอทางนี้นิดนึงก่อนนะครับเชิญครับ
เลย
การชี้มูลครั้งนี้จะมีผล
กระทำความผิดเราจึงส่งไปยังศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบนะครับกรณีถ้าศาลประทับฟ้องเขาบอกให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ ประเด็นก็คือว่าให้คณะกรรมการปปช.มีอำนาจวินิจฉัยตีความปัญหาที่เกิดขึ้นนอกจากนั้นแล้วเกี่ยวกับเรื่องที่ศาลประทับฟ้องและให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ยยังอยู่ในพรบวิดีกานักการเมือง ด้วยเพราะฉะนั้นจะอยู่ในสองกฎหมายอาจจะต้องมีการหารือเพื่อวินิจฉัยประเด็นที่ว่าการหยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ย หยุดปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งที่กระทำความผิดแต่ตำแหน่งเนี่ยเขาพ้นไปแล้วไปเข้าสู่การดำรงตำแหน่งทางการเมืองแล้วตำแหน่งนั้นต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ด้วยหรือไม่นะครับอาจจะเป็นปัญหาข้อกฎหมายที่ต้องวินิจฉัยต่อไปครับ
แต่ทีนี้โดยมารยาทในการปฏิบัติหน้าที่แล้วเนี่ยตรงนี้จะควรจะ
คือตามกฎหมายไม่ได้กำหนดเอาไว้นะครับเกี่ยวเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องความเหมาะสมเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ทางผู้ต้องหาต้องพิจารณาเองนะครับคณะกรรมการปปช.ก็ไม่ได้วิจัยในประเด็นนี้ไว้คณะกรรมการปปช.ดูแต่เรื่องข้อกฎหมายเพราะกฎหมายกำหนดว่าถ้าศาลประทับฟ้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ ก็ยังมีประเด็นที่ผมได้กล่าวถึงนะครับว่าหน้าที่ในตำแหน่งไหนในตำแหน่งที่กระทำความผิดหรือตำแหน่งอื่นใดด้วยนะครับยังไม่มีแนวในการวินิจฉัยครับ
ถ้าสมมติถ้าเรื่องนี้ปปชจะมีการหารือไหมที่บอกเนี่ยจะหารือไหม
ก็คงต้องมีข้อเท็จจริงก่อนนะครับถึงจะมีการหารือเพราะวันนี้ยังไม่มีการประทับฟ้อง
ก็คือรอให้ศาลฟ้อง
ต้องรอถ้าศาลประทับฟ้องแล้วสมมติผู้ต้องหาหยุดหรือไม่หยุดปฏิบัติหน้าที่คณะกรรมการปปช.อาจจะต้องมาวินิจฉัยคือถ้าท่านหยุดเราก็ไม่ต้องวินิจฉัยอะไรมากแต่ถ้าเกิดไม่หยุดอาจจะต้องมาพิจารณาในข้อกฎหมายว่า จำเป็นต้องให้หยุดหรือไม่ในข้อกฎหมายนั้น
แต่กรณีเรื่องฮั้วกับการปฏิบ ตามสัญญาเนี่ยมันต้องแยกออกจากกันเลยใช่ไหม
คือการหัวเนี่ยมันมีพฤติการนะครับหัวหน้าหน่วยงานซึ่งก็คือท่านนายกอบจ.ก็มีหน้าที่ที่ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับแต่เราพิจารณาว่าเรื่องนี้มันเหมือนมีลักษณะเป็นการถ่วงเวลา นะครับถ่วงเวลาเพราะว่าการตรวจรับรถเนี่ยเป็นการตรวจรับรถปฏิบัติเป็นไปตามระเบียบถูกต้องแล้วในขณะนั้นรถสมบูรณ์แบบถูกต้องตามสัญญาคุณลักษณะถูกต้องทุกอย่าง มีหน้าที่อย่างเดียวต้องเบิกจ่ายส่วนกรณีถ้าพบปรากฏว่ามีการหัวก็ต้องมีการดำเนินคดีทางแพ่งทางอะไรต่างๆหรืออาจจะมีการเรียกเงินคืนแต่ที่ทางท่านนิพนธ์เองท่านก็อ้างบอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดจ่ายเงินไปแล้วอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายนะซึ่งคณะกรรมการปปช.ก็วินิจฉัยว่ามันน่าจะเป็นคนละส่วน นะครับวันนี้สัญญาเมื่อเดินแล้วก็ต้องขับเคลื่อนตามข้อกฎหมายต่อไป นะครับอันนี้เป็นดุลพินิจแล้วแต่นะครับผมเพราะว่าทางผู้ต้องหาเองก็สามารถโต้แย้งได้แต่วันนี้เมื่อคณะกรรมการปปช.ได้มีมติแล้วยังไม่เสร็จสิ้นกระบวนการนะครับเพราะปปช.ต้องเสนอสำนวนไปยังอัยการสูงสุดอาจจะมีข้อไม่สมบูรณ์หรืออาจจะประเด็นท้วงติงนะครับอันนี้ก็ยอมรับนะครับเพราะว่ามีการกลั่นกรองเป็นชั้นๆจนกระทั่งถึงขนาดถ้าสั่งฟ้องก็ต้องไปยังศาล อาญาทุจริตที่จะวินิจฉัยอีกนะครับอันนี้เป็นมติเบื้องต้นของคณะกรรมการปปช.ในฐานะ ผู้ดำเนินการได้ นะครับต้องขออนุญาตจริงๆครับว่าจะมีการไปเรียกไปอะไรต่างๆหรือไม่นะครับ
เคสเรื่องฮั้วที่เขามายื่นปปชปี61เนี่ยครับ
ครับ
ตรงนี้ปปชจะใช้เวลานานไหมในการ
ก็คงอยู่ระหว่างการรวบรวมครับอยู่ระหว่างรวบรวมก็คงอาจจะต้องใช้เวลาพอสมควรนิดนึงนะครับในเรื่องนี้ แต่ก็ไม่นานครับเพราะเรามีกรอบระยะเวลาการดำเนินการหมดแล้วครับวันนี้กรอบกฎหมายปปช.บอกเลยต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในเวลาที่กำหนดนะครับถ้าไม่เสร็จต้องมีผู้รับผิดชอบนะครับพยายามจะเร่งรัดครับทุกเรื่องเลยครับ วันนี้เราพยายามครับ
สรุปความเสียหายมันคือแค่ดอกเบี้ย 7.5 ต่อปี ละประมาณล้านกว่าบาทถูกไหมครับ
ครับด้านความเสียหายส่วนหนึ่งกับการไม่ปฏิบัติให้เป็นไปตามระเบียบรถไม่ได้ใช้งาน นะครับรถตรวจรับไปแล้วนะครับก็ยังไม่ยอมใช้งานอย่างเงี้ยเป็นต้นนะก็อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายหลายอย่างนะครับไม่ใช่เฉพาะกรณีดอกเบี้ยที่เกิดขึ้น
แล้วหลังอัยการสูงสุดวันนี้เลยหรือเปล่าครับ
อ๋อก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับเพราะว่าคณะกรรมการมีมติปุ๊บประมาณ30 วันนะครับถึงจะมีหนังสือส่งไป แต่ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
แล้วผลของคดีฮั้วที่ยังอยู่ในชั้นปปชเนี่ยจะไม่เกี่ยวข้องกับกรณีนี้ใช่ไหม
ไม่เกี่ยวครับ
แยกกันคนละส่วนใช่ไหม
แยกกันคนละส่วนครับเรื่องนี้เป็นเรื่องกรณีการไม่ปฏิบัติให้เป็นไปตามสัญญาจ้างนะครับส่วนเรื่องหัวว่ากันอีกทีหนึ่งถ้าพบว่ามีความผิดก็เดี๋ยวไปดำเนินการในคดีอาญาวินัยกับบุคคลที่เกี่ยวข้องหรือฟ้องเรียกค่าเสียหายจากบริษัท ที่มีการกระทำความผิดเกิดขึ้น
ที่บอกว่าคณะกรรมการจะรับ
ส่งเรื่องมายังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับมาให้ปปช.แต่โฮปเวลเนี่ยเท่าที่ผมจำได้มันเกิดปี537เกิดนั้นนะเพราะฉะนั้นวันนี้เรากำลังพิจารณาอยู่ว่าในแต่ละช่วงการกระทำความผิดมีอะไรบ้างขั้นตอนเช่นกรณีการดำเนินการตามสัญญานะครับใครที่ก่อให้เกิดสัญญา ถ้าเหตุเกินอายุความ20 ปีไปแล้วถือว่ามันไปแล้วนะครับ ช่วงที่มีการบริหารสัญญา ช่วงที่มีการเสนอให้อนุญาโตตุลาการพิจารณาวินิจฉัยก็จะแบ่ง เป็นกรรมไปนะว่ามันมีขั้นตอนไหนบ้างที่มันไม่ถูกต้องไม่ให้เป็นไปตามระเบียบหรือกฎหมายหรือมีการเอื้อประโยชน์ให้แก่ผู้สัญญา นะครับวันนี้กำลังแบ่งอย่างนี้อยู่ดูตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ
กรณีทุจริตในสวนสัตว์สงขลาเห็นว่าปปชเรื่องให้ปปชมาแล้ว
ผมยังไม่ได้รับรายงานไม่แน่ใจนะครับผมต้องขอประทานโทษด้วย นะเดี๋ยวตรวจสอบให้
แล้วข้อมูลที่คุณหมอระพีจะรื้อขึ้นมาใหม่อันนี้อยู่ในสำนวนหรือว่าการพิจารณาตรวจสอบด้วยไหมคะ
โอเบลใช่ไหมครับอยู่ครับอยู่คือทุกอย่างอยู่ใน เราจะเริ่มตั้งแต่ต้นจนกระทั่งจบเลยครับ
มีแผนไหมคะว่าจะดำเนินการนานแค่ไหน
ความจริงเขาเสนอมารายละเอียดมาพอสมควรนะครับแต่ผมยังให้รายละเอียดไม่ได้เพราะอยู่ขั้นตอนการตรวจสอบอยู่ครับ โอเคนะครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณมาก